ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับกับผมจิรายุห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย เมื่อช่วงเช้าสักประมาณสักสิบโมงครึ่งนี่ท่านประธานครับ ขับรถมาสภา วิ่งมาจากแยกเกียรติกายอะครับ พอมาถึงก็วิ่งเลนปกติท่านประธานครับ มีรถหวอตำรวจนำ สองคัน แล้วก็เป็นรถเอาผาดสีขาวมีตำรวจปิดท้าย วิ่งสวนเลนป๊าด หลบไม่ทันเลยท่านประธานครับ ก็เลยอยากจะบอกท่านประธานผ่านไปยัง คณะรัฐมนตรีผู้มากบารมีของประเทศไทยครับช่วยบังคับกฎหมายแล้วก็ช่วยทำตัวให้มันเป็นเหมือนคนทั่วไปด้วยครับ คือแซงลูดขวาไปท่านประธานครับ ชาวบ้านเขาก็สวดชัยยันโตกันมานี่ผมโดนกับตัวเองเลยนะท่านประธานครับ
ครับ
ก็ฝากท่านประธานบอกคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับก็ค่อยๆไปเลยครับรีบเหมือนกันทุกคนครับผมก็รีบเหมือนกันท่านประธานครับแต่ผมก็มาตามตอกออกตามประตูก็ฝากท่านประธานด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับท่านคงได้ยินแล้วล่ะครับ